สวัสดีค่ะปิ๊กนะคะ วันนี้เราทำการส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะคะ ร้อนแต่เช้ายันมืดเลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ารถคันที่ปิ๊กแต่งอ่ะเป็นไงบ้างพี่นี่เลยเจ้าของรถเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่
สวัสดีครับ ถูกใจมากเลยครับสำหรับลูกค้าท่านเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจก็มาติดต่อน้องได้ชื่อน้องปิ๊กบริการดีมากเลยครับ
ค่ะ รถที่ปิ๊กแต่งเป็นไงบ้างคะพี่ทีชุดแต่งครบเนาะ
ก็ โอเค จริง ๆ มันขาดแค่จมูก จริง ๆ มันจะน่าจะ
อ่ะ
perfect กว่านี้เลย อันนี้ได้การอันนี้ก็ได้ถึงว่าตัวถือว่าถูกใจแล้วก็ สวยมากๆเลยครับ
ได้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณพี่ทีนะคะ ที่ไว้วางใจให้น้องคนนี้ดูแลนะคะ ยังไงก็ผิดถูกประการใดก็เซลล์คนนี้ก็ขอโทษด้วยนะคะพี่ค่ะยังไงก็ถ้าลูกค้าอยากสนใจอยากออกรถที่ฟอร์ดบางปูนะคะ ติดต่อมาหาปิ๊กได้เลยนะคะเดี๋ยวปิ๊กจะลงในเพจให้และลงในไทม์ไลน์ให้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้าอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ ปังๆเฮงๆนะคะ พี่รวยๆเลยค่ะบ๊ายบาย โอเค